มาค่ะพี่น้องค่ะ กินแซ่บกับแม่น้องยูทูบนะคะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้นี่ แกงแหนงหน่อไม้พี่น้องค่ะ เหนียวหอมนัวแฮงค่ะพี่น้องค่ะ คั้นใบยานางเอง เอาซดกัน ใส่ฮอดพริกหยวก มะระขี้นกค่ะพี่น้อง บักเขือเปราะ ลองใส่แบบเป็นกวนจั่งซี้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ มันจะได้อรรถรสกว่ากัน จกข้าวกัน แซ่บ ใส่ยอดบักอือค่ะ ยอดผักขา ผักอีตู่ มันค่อยหอมแซ่บ มะระขี้นกพี่น้อง หน่อยๆ แซ่บๆ ค่ะ มะเขือพวง บักแข้ง แหนงหน่อไม้อ่อนๆ ไหมคะ ขมนิดๆ ลูกโดด ยำแตกปุในปาก มะระขี้นก ลองเอามาแกงใส่หน่อไม้เบิ่งเด้อ แซ่บ ขมอำลำ แหนงอ่อนๆ ค่ะ เหนียวพอดีค่ะพี่น้อง เหนียวหลายก็บ่แซ่บ ความเหนียวมันมาจากข้าวเบียร์จ้ะ ข้าวเบียร์ ผู้ลางบ้านก็สิเอาข้าวเหนียวที่เฮานึ่งเลยพี่น้อง ข้าวเหนียว ปั้นแล้วก็ไปจี่ไฟ แล้วค่อยมาตำใส่กับหอมแดง บักพริก บางบ้านก็เอาข้าวเหนียวไหมคะ แช่น้ำ แล้วก็มาตำใส่บักพริกหอมแดง รสชาติคือกันค่ะ แต่ว่าถ้าอยากให้มันหอมขึ้นอีกนะพี่น้องคะ ถ้าเฮาบ่ได้จี่ไฟนะ อันข้าวเหนียวนะคะ ข้าวคั่ว คั่วใหม่ๆ วื้อ พี่น้อง ใส่นี่นิดหน่อย นิดหน่อยเท่านั้นนะ บ่ต้องใส่หลาย ความหอมบังเกิด คั้นน้ำยานาง เอาฮอดเคียมันเด้อพี่น้อง หม่องที่เฮ็ดให้มันเหนียวๆ ข้นๆ หม่องเคียมันค่ะ เคียมันสิเหนียวดี ข้นดี เป็นยางดีนะ คั้นแล้วก็มากรอง แซ่บพี่น้อง แกงแหนงหน่อไม้ ตัวอีกจะบาทกัน จัดนำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บเมนูเจริญอาหาร มีแม่เป้ง มีไข่มดแดงใส่ ใส่เด้อ มันสิแซ่บแบบคูณ 2 คูณ 3 เลยค่ะพี่น้องค่ะ ขนาดบ่มีก็ยังแซ่บปานนี้นะคะ พบกันคลิปหน้ากับกินแซ่บกับแม่น้องยูทูบนะคะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า